It's delicious.
มาสักทีนะครับสำหรับ CPU AMD Ryzen 3 Ryzen 3 เนี่ยถูกถามหามาตั้งแต่วันที่ Ryzen 7 ออก พอ Ryzen 7 ออกปุ๊บ เขายังไม่มาหรอกครับ 3 มาในวันนั้น นะฮะพอ 5 ออกมาตาม 3 ก็ถูกถามถึงอีก หลายๆคนรอแน่นอนนะครับ และวันนี้ ถึงวันที่ Ryzen 3 มาถึงเมืองไทยแล้ว แล้วก็พร้อมจำหน่ายแล้ว เพราะฉะนั้น ผมขอพูดนิดหนึ่งนะครับว่า Ryzen 3 จะมีทั้งหมดด้วยกัน 2 รุ่นณวันนี้ ก็คือตัว 1300X แล้วก็ตัว 1200 จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของหน้าตา CPU มันจะ เป็นเหมือนกันหมดเลย 7 5 3 หน้าตาคล้ายกันนะครับ เป็นกระดองแล้วก็มีขาปุ๊บ แต่ทีนี้เรื่องของสเปคเนี่ยต่างกันแน่นอน วันนี้ผมจะหยิบเอาตัว 1300X มาให้ดูกัน จะลองให้ดูในเรื่องของอัตราการกินไฟ โหลดและความร้อนจะเป็นยังไง โดยที่จะใช้ Heatsink เดิมๆที่เขาแถมมาให้เลยแหละ ไม่มีการดัดแปลงใช้ชุดน้ำหรือใช้ Heatsink Weight Cool Weight Max อะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่ จะใช้ตัวที่เขาแถมมาให้เลย นะฮะเขาแถมตัวไหนมาผมใช้ตัวนั้น แล้วก็จะลองเกมให้ดูซิ นะครับ เกมก็จะเป็นพวก CSGO GTA นะครับ Ghost Recon โดยที่จะจับคู่กับการ์ดจออย่างตัว Strix 1070 นะฮะ ส่วน mainboard ที่จะใช้วันนี้เนี่ยผมขอใช้เป็น ASUS Crosshair 6 Hero นะครับ ก็เป็นตัวท็อปของ ASUS เขาณวันนี้ ถามว่าทำไมไม่หา mainboard ตัวราคาประหยัดมาใช้ให้ควบคู่หรือว่าให้มันเหมาะสมกับความเป็น Ryzen 3 ล่ะ จริงๆแล้วไม่จำเป็น เอาความรู้สึกตรงๆที่ผมได้สัมผัสมาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิปเซ็ต X370 ชิปเซ็ต B350 ที่เคยผ่านมือมาแล้วเนี่ย ประสิทธิภาพ performance ในการใช้งานในการเล่นเกม X370 กับ B350 ไม่ต่างกันเลย สามารถ overclock ตัว CPU ได้ พอกันเท่ากัน เพราะฉะนั้นคุณจะใช้ mainboard ตัวไหนแล้วแต่คุณ แต่วันนี้ขอหยิบเป็น Crosshair 6 Hero อ่ะดูตัวกล่องกันนิดนึงจะเป็นแบบนี้ครับ ที่อยู่กับผมตอนนี้เนี่ยมันเป็นตัว sample นะฮะซึ่งตัว sample อาจจะไม่มีพวกสติกเกอร์บอกชื่อรุ่นอะไรนะครับแต่หน้าตาตัวกล่องจะเป็นแบบนี้แหละก็คือเป็นโลโก้ Ryzen นะครับแล้วก็จะมีบอกชัดเจนว่าเป็น 3 ทั้งนี้ทั้งนั้นให้เราดูที่ตัว กระดอง CPU เป็นหลักเลยเพราะเขาจะบอกชื่อรุ่นอยู่แล้ว อย่างตัวนี้จะเป็น 1300X นะครับหรือว่า 1300X เปิดกล่องมาด้านใน ปึ๊บ เห็นกล่องใหญ่ๆแบบนี้แน่นอนว่าต้องมี heatsink มาให้ด้วย เอาตัวนี้ก่อนละกันนะครับข้างในเขาจะเป็น CPU แหละ บวกกับ ตัวสติกเกอร์นะครับ AMD Ryzen ให้มาแล้วแน่นอนทุกรุ่นทุกตัวทุกรหัสเลยจะต้องมีสติกเกอร์มาให้ ปุ๊บ ดูที่ heatsink แบบนี้ หลายๆคนอยากจะรู้ว่าเป็นตัวไหนกันแน่ นะครับจะเป็นตัวนี้ครับ โดยที่ไม่ใช่รุ่นที่มี LED นะ ถ้าเกิดเป็นรุ่น LED เนี่ยมันจะสูงกว่านี้นะครับแล้วก็จะมีที่เป็นแถบเส้น LED แล้วก็จะมีปลั๊กแต่ตัวนี้ไม่ใช่ แต่จะมีโลโก้ AMD เป็นสีขาวแล้วก็ใบพัดแบบนี้ ทรงกลมๆความหนา นี่ ดูเหมือนจะ heatsink จะบางนะอันนี้อ่ะ ผมบอกตรงผมยังไม่เคยใช้ heatsink ที่เป็น ตัว bundle ที่ติดมากับตัว CPU แต่วันนี้เดี๋ยวจะลองให้เห็นพร้อมๆกัน นะครับแล้วก็เป็นปลั๊ก PWM ปกติเลยฮะ CPU แบบนี้4 pin ด้านล่าง เห็นไหมฮะว่าเขาทาไอ้ตัวนี้มาให้ด้วยบางคนก็เรียกว่าฉาบมาให้เป็นซิลิโคน นะเป็นซิลิโคนเงินซิลิโคน silver ซิลิโคนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแหละ นะครับจะทามาให้ เพราะฉะนั้น ใครจะใช้แบบนี้เลยก็ได้ใช้ไปก่อนนะครับประกอบง่ายๆติดตั้งง่ายๆ และการยึด heatsink เนี่ยก็จะเป็น สกรูทั้งหมด4ตัว ขันลงที่ซ็อกเก็ตของ mainboard นะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวลอง ไปดูซิ นะครับว่า CPU ตัวนี้เนี่ย มันเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวแกะให้ดูนิดนึงแล้วกันเดี๋ยวจะหาว่าพี่ไม่ให้ดู CPU เลยล่ะ นะครับก็ผมบอกไปแล้วว่า CPU อ่ะจริงๆแล้วเนี่ยหน้าตาของ753เนี่ยมันเหมือนกันหมด นี่คือ CPU AMD Ryzen ของแท้นะครับ เป็นแบบนี้นะฮะ 1300X นะครับ 1300X ชื่อตรงชัดเจนนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพิน เป็นขานั่นแหละ นะฮะอย่าล้มอย่าหักอย่าพับอย่างอเวลาติดตั้ง ลงไปที่ mainboard เนี่ยคุณใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับอย่ารั่วนะ ประกอบเครื่องเสร็จมาดูกันที่หน้า BIOS อันนี้คือหน้าแรกนะครับ ถ้าเป็นโหมด Easy Mode เมื่อจะเป็นหน้านี้เราไม่ใช้ครับ เราเป็น Pro Advanced User อยู่แล้ว F7 เลยครับนะฮะดูที่ Extreme Tweaker ครับ ผมเซตไว้แบบนี้ AI Overclock Tuner ผมใช้เป็น DOCP 1 และมันจะขึ้นมาเป็น B Clock 109 ผมเซตกลับไปที่ 100 นะครับ XMP มันจะเปิดให้เองเรียบร้อยของ RAM ที่บัส 3,200 เสร็จปุ๊บ มาล็อกตรงนี้ครับ CPU Core Ratio จริงๆแล้วเนี่ย Base Clock ของ CPU 1300X มันจะเป็นที่ 35 หรือว่า 3.5 กิกหรือว่า auto มันก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลง ถ้าเทอร์โบมันจะเป็น 3.9 กิก แต่ผมวิ่งเกิน Max ของมันไปนะครับ เท่าที่ CPU ตัวนี้กับ Heatsink เดิมมันจะทำได้คือตัวคูณ 40 B clock 100 ก็เป็น 4 กิก ขยับลงมา Memory Frequency ผมเซตให้เป็น bus 3,200 ตาม XMP และขยับลงมาด้านล่าง CPU Core Voltage ผมปล่อย auto ครับ เดิมๆมันจะอยู่ประมาณ 1.1 ถึง 1.47 1.48 แล้วแต่ความเร็วของ CPU Auto นะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูว่า vCore ที่ CPU Z ตอนเข้า Windows เนี่ยมันเท่าไหร่ DRAM 1.35 ไม่ไปยุ่งเลยนะฮะ อีกอย่างหนึ่งที่ผมทำคือเรื่องของรอบพัดลม CPU ครับ CPU Q Fan Control ผมจากเดิมมัน auto เนี่ย ผม disable ไปเลย คือปล่อยไฟให้มันเต็มที่ รอบของพัดลมก็จะวิ่งอยู่ที่ 2,500 รอบต่อนาทีโดยประมาณ เท่านี้ครับจริงๆที่ผมทำกด F10 เพื่อ Save และ Exit ไปครับ เข้า Windows มาก็เช็คสเปค เช่นเคยครับ CPU 4 อ่ะ AMD Ryzen 1300 จริงๆ มันเป็น 1300X นะ อ่ะ ดูตัวนี้ก็ได้ครับ AMD Ryzen 3 1300X เป็น Quad Core Processor ใน BIOS นี่เซตไฟ V-Core ให้เป็น auto ไว้มันขึ้นมาอยู่ประมาณ 1.5 โวลต์ 1.4 ไปปลายๆนะฮะ ตัวคูณล็อกตรงเป๊ะครับ 40 คูณ 100 ก็เป็น4 gig 4 core 4 thread นะจ๊ะ สเปคเดิมๆเนี่ยมัน Turbo Max แค่ 3.9 นะครับ แต่ผมล็อกให้มันเป็น4 gig ไปเลย วิ่งเท่าที่มันจะเต็มที่ของมันได้ ซึ่งจริงๆมันไปได้อีกนะ ถ้าเกิดผมใช้ชุดน้ำผมว่าน่าจะมี 4.1 4.2 ได้แบบสบายๆอยู่นะครับ ยังไม่ได้ลองเหมือนกัน ถ้าลองแล้วอัปเดตยังไงเดี๋ยวจะว่าอีกทีนึง 14 นาโนเมตรนะครับสำหรับ Ryzen 3 เหมือนกับ 7 และ 5 Max TDP ของตัวนี้จะเป็น 65 วัตต์นะฮะ และ mainboard ที่ใช้วันนี้ครับเป็น Corsair 6 Hero RAM เป็น Gale Evo X 16 GB Dual Channel Kit Bus 3200 CL 16 16 16 36 ผมจะพูดเร็วไปไหน เสร็จปุ๊บการ์ดจอวันนี้ครับ ขอใช้เป็น asus Strix GTX 1070 RAM 8 GB เพื่อจะได้รู้ว่าเกมที่เราจะ test กันเนี่ยนะฮะ CPU มันไปควบคู่กับตัวการ์ดจอได้ไหมนะฮะทำงานได้ดีแค่ไหน ไอ้เรื่องคำว่าขวดหรือไม่ขวดนั้น ตัดทิ้งไปเลยนะครับ อย่าเอาคำนี้มาใช้ณปัจจุบันครับ ใช้ไม่ได้แล้วนะฮะ เราก็ลอง Cinebench กันด้วยนะครับ ต่อจาก CPU Z เมื่อกี้ ผมเปิดแล้วแต่ผมจะให้ดู Hardware Monitor ไปด้วย เพื่อที่จะได้ดูระดับอุณหภูมิของตัว CPU แบบคร่าวๆก่อนนะครับอาจจะไม่เป๊ะ 100%แต่ก็ดูได้ใกล้เคียง ตอนนี้ idle ของตัว CPU เนี่ยเหนือกระดองเนี่ยอยู่ที่ 40 องศานะครับ 40 องศาเสร็จปุ๊บ อ่ะ มี 39 ด้วย ก็แล้วแต่ครับวิ่งขึ้นวิ่งลง 40 กว่าๆนะฮะดูตรงนี้ เดี๋ยวผมจะโหลด โดยใช้ Cinebench R15 เพื่อดูคะแนนด้วย แล้วเดี๋ยวดูซิ temp ของตัว CPU เนี่ย มันจะขึ้นไปสูงสุดเท่าไหร่โดยที่ดูตรง maximum ได้ ตอนนี้ 63 64 อ่ะ กลับมาดูซิ 4 core 4 thread ต้องมี 4 ช่องนะครับสำหรับช่องในการคำนวณจาก Cinebench R15 ความเร็วนี้นะครับ4 gig เป๊ะๆเนี่ยกับ 1300X เนี่ย ผมลองดูหลาย ๆ ครั้งแล้ว ควรจะต้องอยู่ที่มัน 570 กว่าถึง 580 กว่า CB ในโหมด Multi Core Test CPU อาจจะดูช้าไปนิดนึงนะฮะ เพราะมันมี 4 core 4 thread อย่าไปเทียบกับพวก 8 core 10 core 20 thread อะไรพวกนั้นไม่ได้คนละเรื่อง ค่าตัวมันต่างกัน แต่เดี๋ยวได้รู้ครับกับการเล่นเกมแล้วจะรู้เลย เดี๋ยวมึงรู้เลย แป๊บหนึ่งอย่าใจร้อนระวีระวี เพลงเก่ามาก อึ๊บ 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 โอ้อึ๊บ มาแล้ว อ่ะประมาณนี้ฮะ559 CB ที่ drop ไปอาจจะเป็นเพราะว่าผมเปิดตัว นี้ด้วย Hardware Monitor นะครับ temp peak สุดอยู่ที่ 74 องศา นะครับ 74 องศาต่ำสุดอยู่ที่ 39 อันนี้เราใช้ Heat Sink เดิมๆที่เขาติดตั้งมาเลยนะแล้วห้องแอร์ของเราก็คือที่ ประมาณ 25 องศาเท่านั้นนะครับไม่ได้เอาแอร์เป่าลงไปที่ตัวเครื่องด้วยนะ sink เดิมนะครับที่ติดมาก็ใช้แบบนี้แหละ 74 องศาครับสูงสุด ถ้าเป็นชุดน้ำ หรือเป็น heat sink ที่มันอลังการงานสร้างกว่านี้มันก็เย็นได้กว่านี้นะครับหรือจะลองหันไปหาซิลิโคนที่ เป็นซิลิโคนพวกเจลิตอะไรอย่างเงี้ยตามที่เราใช้อะมันก็จะช่วยได้ 5-10 องศากันเลยทีเดียว ไปครับต่อกันที่เกมฮะ เกมแรกคือ GTA 5 เลยครับยังคงมีหลายคนเล่นอยู่นะและนี่คือโหมดออนไลน์นะครับอันนี้เป็นออนไลน์นะอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าเรา setting กันแบบไหน กราฟิก 2K นะครับ 165 Hz สำหรับจอตัวนี้ MSAA 4 VSync ปิดเลยปะอ่ะ จบไป นะครับ รอแป๊บ อ่ะแล้วก็ ที่เหลือผมสุดหมดนะเท่าที่จะสุดได้ นะฮะ เอาเลย มีอะไรอีก ตามนี้เลยครับ สุดหมดเท่าที่จะสุดได้ นะครับไอตัว MSAA ที่ 4 เนี่ยก็เพราะว่าผมมองว่าการ์ด 1070 ที่เราใช้วันนี้เนี่ย น่าจะเหมาะกับตรงนี้มากกว่า 2K นะความละเอียด 2K แล้วเปิด MSAA ที่ 4สำหรับเกมนี้กำลังดีถ้าเกิดเป็น 8 เลยเนี่ยมันจะโหดเกินสำหรับตัวการ์ดนะฮะมันควรจะเป็น 1080 ขึ้นไป อ่ะลองดู frame rate ครับ 2K นะฮะ สุดหมดแล้วก็เปิด MSAA ที่ 4x frame rate ตอนนี้อยู่มัน 70 เฟรม ตัวการ์ดดูเอา นะครับแต่ให้เน้นดูที่ CPU แล้วกันตอนนี้ CPU วิ่งอยู่ประมาณ 80% 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ได้ frame rate ได้เลยนะผมบอกตรง 50 กว่า 60 กว่า 70 กว่า ความลื่นไหล อยากให้มาเห็นกับตาตัวเองบ้างครับ ว่าลื่นจริงอะไรจริง ภาพสวยจริงไม่มีหน่วงนะ เป็นไงฮะ Ryzen 3 นะฮะ 4 core 4 thread แม่งไม่ธรรมดานี่ที่ความเร็ว4 กิกด้วย ผมว่าความเร็วนี้4 กิกเนี่ยหลายๆคนก็ทำได้อยู่แล้วแหละ น่าจะเป็นมาตรฐานที่ Ryzen 1300X ทำได้ frame rate สวยงามครับผม60 กว่า 70 กว่า 80 ถ้าเป็น Full HD ไม่ต้องพูดถึงครับชิล ชิลเลยแน่นอน ภาพสวยทุกอย่างลื่นดูตอนจังหวะระเบิดหน่อย แล้วก็ลากกันไปตรงนี้เลยฮะ จังหวะระเบิดทิ้งมาสัก2ลูก 51 เฟรมครับ ต่ำสุดเมื่อกี้เห็น ต่อด้วย Ghost Recon Wildlands Wildland แล้วแต่จะเรียกฮะ Wildland แดนป่า option ครับ ดู setting ฮะ วิดีโอ อันนี้เป็น Full HD นะครับสำหรับเกม Ghost Recon ผมขอเป็น Full HD พอ และ 165 Hz ปุ๊บ กราฟิกครับ เป็น Ultra นะฮะ ไปเลยครับ benchmark ครับ ไม่ช้าครับ benchmark สำหรับ Ghost Recon เนี่ยผมให้มันเทียบหรือว่าเสมือนกับการเล่นในฉากจริง ๆ เลยนะ ไม่ต่างเลย frame ลง frame rate เพราะมันมี minimum maximum บอก มี average บอกครบถ้วน ถือว่าใช้ benchmark ตัวเนี้ยพอแล้วเหลือเฟือ โอ้โห สตาร์ท 50 เฟรม 53 CPU ทำงานประมาณ 70 กว่าๆเดี๋ยวมันจะสรุปให้ดูตอนท้าย การ์ดจอทำงานเต็มที่อยู่แล้ว เออ เฮ้ย ลื่นว่ะ <laughs> เอาแล้ว 1300X ที่ 4 กิก ประหยัดค่า CPU ไว้นะฮะ แล้วไปลงที่การ์ดจอหนักๆ เอาแล้ว ผมว่า Ryzen 3 เนี่ย หลายๆ คนที่รออยู่เนี่ย คุณได้ควักเงินแล้วนะฮะ น่าจะตรงรุ่นกับใครที่ชอบใจ AMD อยู่กับความที่ราคา CPU ไม่แรงนะ 4,900หรูเหลืองเลยแหละ มาวะ มาวะ โอ้โห ไม่กระตุกด้วยปกติฉากระเบิดตอนจบนี่มันจะกระตุกนิด ๆ นะ อ่ะ สรุปครับ frame rate เฉลี่ยอยู่ประมาณ 51 52 maximum สูงสุด 58 และ CPU ครับทำงานอยู่สูงสุดเนี่ย90%ถือว่าโหลดมาค่อนข้างเกือบเต็มนะ เฉลี่ยอยู่ประมาณ 67%สำหรับ CPU โหลด การ์ดจอไม่ต้องพูดถึงนะครับ ก็ประมาณนี้อยู่แล้ว ลองดูครับ Ghost Recon นะฮะ Full HD Ultra ได้ประมาณนี้ ผมมองว่าสุดว่ะ Ultra นะ ตามมาด้วย CSGO เอาให้เต็มๆฮะวันนี้ ก็ยังมีคนเล่นอยู่ผมมาหนึ่งคนน่ะที่ยังเล่น อ่ะ ดู setting ครับ 2K นะครับนะที่เหลือก็สุดตามนี้เท่าที่จะสุดได้ครับ MSA 8 อ่ะ เดี๋ยวดู frame rate นะ ดู CPU โหลดเอาแล้วกัน เน้นตรงนี้ มายิงล่ะ ผมเปิด bot นะครับ bot medium จะได้ดู frame rate ถ้าออนไลน์ไปที่ผมหัวแตกไปแล้ว frame rate 200 กว่า ก็มีผลจากการ์ดจอด้วย CPU ทำงานมา 70% 50 กว่า 60 ไม่เร็วไม่เร็ว เกมนี้อาจจะดูไม่โหดร้ายเท่าไหร่ นะฮะแต่ก็ลองให้ดูครับ บางคนกับเกมนี้เนี่ยบ้า frame rate อยากได้200 up นี่ฮะจัดชุดแบบเราเลยครับ คุณเห็นแน่นอน200 up โดยที่ราคาไม่สูงด้วย ควักตังค์เถอะ โว้ยมัวแต่โหลดปืนอยู่มึงเนาะโอเคครับเต็มที่ฮะ CSGO ครับกับ Ryzen ตัวนี้ เกมสุดท้ายครับซึ่งเป็นเกมที่ หลายๆคนกำลังคลั่งกันอยู่ตอนนี้ครับ Player Unknown Battlegrounds หรือว่า PUBG ฉากนี้ปกติมันจะกระตุกกระตุกหน่อยนะ แต่นี่ก็มีบ้างฮะผมว่ามันเป็นที่ตัว เกมมากกว่านะ เหมือนมันยังไม่เสร็จดีอะดูครับ CPU โหลด 90 อยู่นะ เมื่อกี้เห็นสูงสุด 91 เดี๋ยวคุณดูในฉากที่เป็นเล่นจริงดีกว่าที่มันเอาเราไปปล่อยแล้วอะ เพราะฉากนี้แม่งเครื่องแรงขนาดไหนผมเห็นมันกระตุกทุกเครื่องเลยผมเซ็ตเครื่องแพงๆหนักๆก็กระตุก อันนี้เอาตุ๋ยหน้าไปก่อน อ่ะ99 คนละ ครบ100ไหม98โอ CPU 94% ครับเมื่อกี้ เรียกใช้งานกันแบบเต็มพิกัดกันเลยทีเดียว เดี๋ยวลองให้ดู Hello <laughs> คุยกับใครวะ PUBG
他妈卡呀！
จริงๆเกมนี้ผมก็ชอบนะแต่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นกับมันสักเท่าไหร่เพราะมันเหมือนกับว่าต้องนั่งเล่นใช้เวลานานนิดนึง
玩呀，不稳定。
ลงตรงไหนดีเรา ลงตรงไหนดีวะ ดิ่งครับ ลงให้เร็วที่สุด80เฟรม CPU 70 กว่าเปอร์เซ็นต์80 กว่าเปอร์เซ็นต์มี90 กว่าบ้าง ลงให้เร็วฮะลงให้เร็ว ดู frame rate เอานะครับดูเปอร์เซ็นต์ของ CPU เอานะครับ ไป เดี๋ยวลองดูซิว่าลงตอนลงไปวิ่งข้างล่างเนี่ยเฟรมมันจะเป็นยังไงเพราะมันจะมี detail ของ ตัวเกมตัวเนื้อ วัสดุ ลงจ้า เร็วจ้าไปหาปืนกันจ้า มีหญ้ามีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง ดู setting หน่อยฮะ ปึ๊บกราฟิกนะครับ 2K และด้านล่างครับ Quality ผมขอเซตเป็น Ultra เลยแล้วกัน นะครับ เสร็จปุ๊บก็ Apply ดู ไปนะครับ ไม่ต้องพูดถึงครับ เหลือๆทำไมถึงเลือกมาลงตรงนี้ เจอรถ 50 กว่าเฟรม CPU 60 กว่า 70 กว่า ความลื่นไหล เหลือๆครับ เหลือจริงๆฮะอยากให้มานั่งเล่นอยู่ตรงนี้จริงๆ ถึงจะเป็น 50 กว่าเฟรมก็เถอะไม่ต้องไปเน้นแบบ 60 80 90 อะไรมากนัก 50 กว่าเฟรมแต่ ได้ feeling ที่ต่อเนื่องนะผมว่ามันดู smooth แล้วมันได้ feeling ได้อรรถรสมากกว่า 2K Ultra กับ PUBG กับ System วันนี้โดยที่มี Ryzen 3300X วิ่ง4 กิก เป็นตัวหลัก การ์ดจอก็มีผลครับแต่จะทำยังไงให้มันไปควบคู่กันได้โดยที่ มีความพอดีมีความลงตัว ลองเลือกดูครับ จัดไป สุดท้ายเลยฮะดูเรื่องของการกินไฟนิดนึงตอนนี้เนี่ย Idle แบบไม่มีโหลดอะไรเลยนะจะอยู่ที่ประมาณ100 วัตต์นิดๆ90 ปลายๆมั่งแหละ เดี๋ยวผมจะโหลด CPU อย่างเดียวครับโดยใช้ Cinebench R15 ให้ CPU ทำงาน 100% ทุกหัว ไปครับ ดูซิสูงสุดพีคเท่าไหร่แล้วลงมานิ่งเท่าไหร่ เอ้ย150 กว่าวัตต์เองเหรอ อันนี้ CPU อย่างเดียวนะ CPU อย่างเดียว150 กว่าไม่ถึง160ดีอะ เอาไงดีเดี๋ยวผมโหลด ทั้งเครื่องเลยแล้วกันโหลดการ์ดจอด้วยอะ เบอร์ตัวการ์ดด้วยครับ Strix 1070 ครับ ไป200 กว่า มันต้องขึ้นกว่านี้อีก ประมาณ300 นิดๆตอนนี้ทำงาน 100% ทั้งคู่ครับทั้งตัวการ์ดจอแล้วก็ CPU ได้นะได้นะ ทั้งนี้ทั้งนั้น power supply คุณเผื่อหน่อยครับ ผมอยากให้เน้นไปที่ตัว 80 plus นะฮะข้ามเราควรข้าม step ไว้ไปได้แล้ว นะไปเป็นบรอนซ์ไปเป็นโกดีกว่านะครับลงทุนกับมันทีเดียวแล้วมันอยู่กับเรานานๆทั้งอุปกรณ์ภายในเครื่องด้วยแล้วก็ตัว power supply เองด้วยนาจา review วันนี้มันก็จะแน่นๆนิดนึงนะครับสเปครู้อยู่แล้วหน้าตาคุณเห็นกันอยู่แล้วแหละมันไม่แตกต่างตัว Ryzen 7 Ryzen 5 เลยนะครับ Ryzen 3 หน้าตาเหมือนกันเป๊ะ เรื่องของการเล่นเกม <coughs> ทำไมวันนี้ถึงหยิบมาทั้ง 4 เกมที่คิดว่าหลายๆคนน่าจะเล่นกันอยู่แล้วเป็นเกมที่สากลเนาะ ก็เพราะว่า ผมดูแล้วเนี่ย กลุ่มคนที่จะเอาไปใช้น่าจะเล่นเกมเป็นหลักนะครับเพราะถ้าเกิดเอา CPU 1300X ตัวนี้ไปใช้กับงาน render ถามว่าได้ไหมได้ครับ 3D ได้ไหมได้ครับตัดตรงตัดต่ออะไรได้แต่ อาจจะไม่ตอบโจทย์มากนักซะทีเดียว นะฮะผมก็เลยหยิบเกมเน้นๆมาสัก4เกม อุณหภูมิคุณเห็นแล้วนะครับกับ sink เดิมเป็นยังไง การกินไฟเห็นแล้วนะครับเป็นยังไง คุณสามารถเอาไป adapt ใช้กับการ์ดจอตัวอื่นก็ได้หรือว่า mainboard กับตัวอื่นก็ได้ซึ่งราคาอาจจะประหยัดลงไปกว่านี้ อีกหลายพันบาทก็แล้วแต่คุณแต่เซตวันนี้เราเซตให้ดูว่า มันแบบนี้นะมันประมาณนี้นะ ฮะแล้วก็อยากให้ทำตามกันเพราะว่า CPU ตัวนี้เนี่ย 4,990 ครับสำหรับ Ryzen 3300X หรือว่า 1300X 4,990 มันสามารถไปตีคู่แข่ง Intel อย่างตัว 7100 ได้สบาย 7400 ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นะครับลองดูแล้วกันอันนี้ก็แล้วแต่ นะครับ 4,990 โคตรถูกไปใส่กับบอร์ดเช่นพวก A320 ราคา 2,000 กว่าบาท ได้เลยนะ ฮะไปเหลืองบไปยัดการ์ดจอให้เต็มตีนกันไปเลย นะครับ ลองดูครับฝากเอาไว้อีกหนึ่งตัวเลือก ผมว่า CPU ตัวนี้ น่าจะเกิดนะฮะดูทรงแล้วน่าจะเกิดและเป็นไปในทิศทางที่ ดีด้วย นะฮะลองล็อก4กิกดูแล้วกันสำหรับ sink เดิมอ่ะมันเล่นได้นะไฟ auto ครับอย่าไปยุ่งกับมัน นะฮะแรมก็ลองดูแล้วกันคุณหาแรมที่ matching กับตัว mainboard กับตัว CPU ได้ดี ก็ถือว่าโชคดีไปก็จะมี G-Skill ที่เป็น Flare X นะก็มีขายนะครับ bus 2,400 bus 3,000 หรือจะเป็นตัว Gale Evo X ตัวนี้ ก็ลองดูแล้วกันมีทั้ง bus 3,000 bus 3,200 ลองดูครับแล้วแต่งบทั้งนั้นเลย นะฮะวันนี้ขอบคุณ AMD Thailand ด้วยครับที่จัด CPU ตัวนี้มาให้กับเรา นะครับแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าครับที่ support พวกเรา ขอบคุณทุกท่านครับที่คอยติดตามรับชมรับฟังพวกเรามาตลอด หวังว่าความลื่นไหลของวิดีโอ 4K 60 เฟรมจะทำให้ทุกคนดู review อย่างมีอรรถรสมากขึ้นกว่าแต่ก่อน อะไรที่ดีเราจะพยายามค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ สนับสนุนกันไปแบบนี้ครับขอกำลังใจก็พอ dislike ไม่ว่าครับแต่อยากให้บอกด้วยว่าไม่ชอบเพราะอะไรมันติดตรงไหน ถ้าแก้ให้ได้จะแก้ให้ นะครับมือลั่นหรือหมั่นหน้าบอกกันมาตรงๆสุดท้ายนี้ ขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เรามาเจอกัน ThxCom สวัสดีครับ